สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยค่ะ ดวงคนเกิดทั้ง เจ็ด วัน คลิปนี้ดวงประจำวันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ การงานการเงินความรักและเรื่องของสุขภาพนะคะ มีเลขนำโชคจากหน้าไพ่แสงสุขหน้าไพ่โชคดีมีสุขให้คุณนำไปปรับใช้กัน และยังมีคำแนะนำจากไพ่ทาโร่ด้วยเนาะ มาดูกันค่ะ สีมงคลนะคะ วันศุกร์นี้ท่านที่ต้องการเสริมดวงเรื่องความรักค่ะ ใช้สีแดงยกเว้นคนเกิดวันจันทร์ เสริมดวงเรื่องของการงานใช้เหลืองกับขาวยกเว้นคนเกิดวันอังคารค่ะ เรื่องของการเงินโชคลาภใช้สีชมพูยกเว้นคนเกิดวันพุธ วันศุกร์นะคะ พยายามหลีกเลี่ยงดำเทาน้ำตาลและก็น้ำเงินเข้มค่ะ เรามาเริ่มกันค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์ ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ สี่เก้า หกศูนย์ ห้าเจ็ด หนึ่งเจ็ด สี่สาม สี่เก้า การงานคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้ถือว่ามีโอกาส เอ่อ มีโอกาสที่จะมีข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งข่าวดี ความรับผิดชอบใหม่ๆนะคะ โอกาสในการเติบโตอนาคต ผู้หลัก เอ่อ เติบโตในอนาคตนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เห็นความสามารถของคุณนะคะ ก็ท็อปฟอร์มนะ จัดการทุกสิ่งทุกอย่างสถานการณ์ได้ด้วยความสามารถของตัวเองนะคะ แล้วก็ยังมีผู้ใหญ่สนับสนุนอย่างที่บอกนะคะ นะ แล้วบางสถานการณ์อาจจะต้องการความช่วยเหลือจากใครบางคนหรือนะคะ หรือว่าตัวคุณเองอาจจะเป็นฝ่ายที่จะต้องเขาเรียกว่ามีบริวารนะคะ คอยช่วยเหลือคอยแนะนำคนอื่นนะคะ ก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเรื่องของ เอ่อ หากต้องการความช่วยเหลือก็จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้วยนะคะเรื่องของการเงินค่ะ การเงินมีข้อจำกัดนะคะ วันนี้ดวงการเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ มีข้อจำกัดทั้งในเรื่องของรายรับที่ไม่ได้ตามเป้านะคะ นะ หรือว่ารายจ่ายที่บางทีมัน มันมาแบบฉุกเฉินมาแบบฉุกละหุก ดังนั้นต้องมีแผนสำรองรับมือกับสถานการณ์การเงินนะคะ มันมีข้อจำกัดหลายอย่างนะคะ ไม่ได้มีอิสระในการที่อยากจะใช้อะไรก็ได้ใช้นะคะ ก็ต้องควบคุมให้ดีเนาะ ความรักค่ะ คนโสดนะคะ มีโอกาสเจอคนที่มีแฟนแล้วมีคู่แล้วแล้วเราไปสนใจเขาหรือว่านะมีเรื่องไม่สบายใจไม่ว่าจะเป็นความรักในอดีตหรือความรักในปัจจุบันนะคะนะพยายามหาเงินให้ได้เยอะๆนะคะ หาเงินให้ได้เยอะๆนะแล้วก็บางทีต่อถ้าสมมติว่าคุณไปสนใจเรื่องของความรักมันมีแต่จะทำให้เราเรียกว่าสูญเสียผลประโยชน์ซะด้วยซ้ำนะคะ มันเป็นมีเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาทำให้เราผิดหวังเสียใจนะคะ ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่ก็เอ่อขอแค่มีเงินมีทองใช้มันก็จะสบายใจมากขึ้นนะคะบางทีอาจจะมีเรื่องของความน้อยใจนะรู้สึกโดดเดี่ยวนะแฟนมุ่งในเรื่องของการทำงานหาเงินแต่เราเองเราก็อยู่แบบหงอยๆเศร้าๆประมาณนี้มันก็จะเป็นเป็นอารมณ์แบบประมาณนี้นะคะพยายามคิดไว้ว่าขอแค่เราทั้งคู่นะคะหรือความรักความสัมพันธ์ของคุณนะมีเงินมีทองใช้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีหมดหรือบางทีอาจจะต้องใช้จ่ายเงินก้อนเพื่อประคับประคองความสัมพันธ์เพื่อความสบายใจอันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ สุขภาพนะคะ ปฏิบัติตัวอย่างไรสุขภาพจะเป็นแบบนั้นค่ะ สุขภาพดีไม่มีทางลัดนะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะ วันนี้เป็นตัวของตัวเองแหละนะคะ ดึงนะคะเอาความมั่นอกมั่นใจนะคะ กล้าคิดกล้าทำนะคะ เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในความสามารถในความรู้ หากคุณเจอสถานการณ์ที่คุณรู้สึกว่าคุณรับมือไม่ได้ หรือคุณเก่งไม่พอนะคะ คุณจะต้องหนึ่งทำงานหรือว่าอยู่ใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่ เพื่อให้คนที่เขาเก่งหรือมีประสบการณ์มากกว่านะคะ คอยสอนเราคอยให้คำปรึกษาคอยให้คำแนะนำหรือคอยคุ้มครองนะคะ ใดๆก็ตามแต่นะคะ คุณต้องเขาเรียกว่าต้องดึงเอาความมั่นอกมั่นใจความเป็นผู้นำของตัวเองออกมาเนาะ ต้องเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ คนเกิดวันจันทร์ หกสาม สามสี่ สองสอง สี่หนึ่งค่ะ หนึ่งหนึ่ง เจ็ดเก้า การงานคนเกิดวันจันทร์ค่ะ วันนี้ <coughs> ต้องมีสติเลยนะคะ อะไรที่ควรทำก็ต้องทำนะคะ อะไรที่ไม่ควรทำก็อย่าทำนะคะ รวมถึงเป็นวันที่คุณจะต้องเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีนะคะ นะ ปัญหาที่สะสมเอาไว้หมักหมมเอาไว้ไม่จัดการไม่เคลียร์สักทีวันนี้ต้องจัดการได้แล้ว เพราะไม่งั้นมันจะบานปลายนะ ปัญหาบานปลายได้ง่ายแล้วมันจะแก้ไขได้ยากนะคะ นะ อย่าเลอะเลือนนะคะ อย่ามัน <coughs> วันนี้อย่าเลอะเลือนต้องมีสติค่ะ นะ เรื่องของการเงินค่ะ การเงินก็ มีใช้จ่ายตามสมควรนะคะนะฟุ่มเฟือยไม่ได้ แล้วบางทีขอความช่วยเหลือหรือหวังความจริงใจเรื่องการเงินจากใครไม่ได้นะคะ คุณต้องให้ความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาตัวเองการหาความรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ความรู้เป็นสิ่งสำคัญนะในการที่จะสร้างรายได้ในอนาคตนะคะ อย่าลืมนะคะ วันนี้เชื่อใครไม่ได้ แล้วก็ขอความช่วยเหลือจากใครไม่ได้ด้วย ความรักไม่เด่น คนโสดก็อยู่แบบโสดๆเหงาๆหงอยๆนะคะ บางทีเราอาจจะหลีกเลี่ยงการอยู่คนเดียวนะคะ คือมันจะยิ่งเหมือนมันจะยิ่งเบื่อยิ่งเซ็งอะนะคะ อาจจะต้องอ่าอ่าลงไปลงคอร์สเรียนพิเศษไหมอบรมสัมมนานู่นนี่นั่นไปเจอผู้คนบ้างนะคะ มันอาจจะทำให้เราเพิ่มโอกาสในการที่จะเจอคนโน้นคนนี้นะคะ เพิ่มโอกาสในความรักได้ในอนาคตนะคะ ความรักคนมีแฟนมีคู่ก็เบื่อเบื่อเซ็งๆนะบางทีประเด็นเรื่องงานหรือแฟนไม่มีเวลาให้แฟนไปต่างจังหวัดไปเรื่องงานนู่นนี่นั่นอาจจะแบบว่าอยู่แบบเบื่อเบื่อเซ็งๆบ้างก็ก็พยายามหาความสุขใส่ตัวนะคะ สุขภาพนะคะ อาจจะมีปัญหาแก่ระบบทางเดินหายใจส่วนต้นนะคะนะปอดหลอดลมหัวใจภายในช่องอกพวกนี้เป็นจุดอ่อนนะคะ ก็ดูแลตามอาการค่ะ แต่ถือว่าเป็นปัญหาเล็กน้อยนะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะนะระวังคนเอาเปรียบระวังคนไม่หวังดีนะคะหรือว่าการทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องหรือว่าไม่ได้เข้าตามตรอกออกตามประตูนะคะพวกนี้อาจจะส่งผลเสียให้เราในอนาคตได้นะคะมันมันอาจจะสร้างปัญหาได้เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามแต่นะคะถ้ามันต้องแบบว่ามีบิดพลิ้วมีใช้เอ่อ ใช้คำว่าอะไรดีมันเหมือนกับว่าใช้เล่ห์เหลี่ยมบ้างเล็กๆน้อยๆพวกนี้มันต้องเนียน <laughs> นะคะต้องเนียนก็ต้องต้องเผื่อขาดเผื่อเหลือไว้ด้วยว่าเออเผื่อพลาดนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ หนึ่งสอง เจ็ดหนึ่ง หกหก แปดห้า สี่หก หกห้า การงานคนเกิดวันอังคารค่ะวันนี้นะคะอาจจะมีเรื่องที่เราต้องเสียสละเพื่อส่วนรวมนะคะเพื่อส่วนรวมเพื่อองค์กรเพื่อหน่วยงานในภาพรวมพวกนี้หรือเพื่อคนอื่นเพื่อคนรอบข้างนะคะแต่ว่าช่วยคนอื่นแล้วเราสบายใจอันนี้ไม่ว่ากันนะคะแล้วมันยังจะส่งผลดีนะคะในอนาคตกับการงานของเราด้วยนะคะบางทีเสียสละได้ก็เสียสละเลยนะคะสิ่งที่ต้องยึดมั่นคืออะไรที่มันผิดกฎผิดระเบียบอย่าทำนะคะถ้าทำแล้วมีโอกาสที่จะเดือดร้อนนะคะสร้างความเสียหายคือหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบไม่พ้นว่างั้นเถอะนะคะโดนจับได้นะคะ เรื่องของการเงินก็จะเหนื่อยหน่อยนะคะอาจจะเป็นไปได้ว่าที่ผ่านมาเราไม่ค่อยมีวินัยในการใช้เงินใช้เงินเยอะเกินไปวันนี้ก็เลยเหมือนกับว่าเอออยากใช้ก็ไม่ได้ใช้คือมันไม่ค่อยคล่องตัวนะคะนะไม่ว่าจะเป็นรายรับหรือรายจ่ายดูเหมือนว่าอาจจะมีเรื่องต้องต้องเหนื่อยนะคะประหยัดกินประหยัดใช้ไว้ก่อนนะคะไปติดต่อเรื่องเงินเงินทองทองหรือบางทีคุณอาจจะมีปัญหานะกับตัวบุคคลนะคะคนที่ กระทบกระทั่งกันหรือความคิดเห็นแตกต่างกันในเรื่องเงินเงินทองทองนะคะอาจจะต้องพยายามที่จะเน้นในเรื่องของการประนีประนอมหน่อยเราก็จะสบายใจมากขึ้นนะ ความรักค่ะคนโสดนะคะก็ยังไม่ได้โดดเด่นนะคะใช้ชีวิตกับครอบครัวหรือบางทีชีวิตเราบางทีเรื่องครอบครัวนู่นนี่นั่นมันก็มันก็วุ่นวายแล้วนะคะก็พยายามมีความสุขกับปัจจุบันนะคะอย่าเพิ่งไปคาดหวังเรื่องความรักนะคะถ้าเป็นความรักถ้าจะมีใครสักคนเข้ามาให้ให้ครอบครัวเป็นคนแนะนำให้น่าจะลงตัวกว่า นะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่วันนี้พยายามใช้เวลาร่วมกันให้มากๆนะคะความอบอุ่นนะการใช้เวลาร่วมกันเป็นสิ่งสำคัญนะคะนะระวังประเด็นที่อาจจะสร้างปัญหาก็คือเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ฝ่ายเราผู้ใหญ่ฝ่ายแฟนเรานะคะเราต้องพยายามที่จะเขาเรียกว่าระมัดระวังเรื่องของการการใช้คำพูดหรือการแสดงออกนะคะ สุขภาพนะพักผ่อนให้เพียงพอนะคะวันนี้บางท่านก็ทำงานเยอะทำงานหนักเหนื่อยนะคะต้องมีเวลาให้ตัวเองต้องมีเวลาพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะ วันนี้อาจจะต้องไม่ถึงขั้นที่แบบว่าเอาพยายามคิดใหม่ทำใหม่หรืออะไรแบบนี้นะคะบางทีมันมีโอกาสดีๆเข้ามาหรือมีคนมามอบโอกาสดีๆอยู่เหมือนกัน แต่ว่าคุณต้องพิจารณาดีๆต้องรอบคอบหยุดนิ่งรอดูสถานการณ์ประเมินผลดีผลเสียก่อนนะคะ คือบางทีโอกาสใหม่มา แต่ว่าถ้าโอกาสที่เข้ามามันจะทำให้เราเสียสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว เสียความมั่นคง เสียความมั่นใจพวกนี้อาจจะต้องรอดูก่อนนะคะ ต้องประเมินให้ดีเนาะ ความคุ้มค่านะ คนเกิดวันพุธ สามห้า สามศูนย์ สองหนึ่ง แปดเก้า เลขสาม หกเจ็ด การงานคนเกิดวันพุธค่ะ วันนี้เน้นทำสิ่งที่ถูกต้อง ถูกทำ เอ่อ ถูกธรรมเนียม ถูกศีลธรรมนะคะ ขอแค่คุณเชื่อมั่นว่าคุณทำในสิ่งที่มันถูกต้อง เดี๋ยวผลลัพธ์ออกมาดีเองนะคะ ไม่ว่าใครจะทำอะไร สถานการณ์แย่แค่ไหน หรือว่ามีปัญหาอะไรนะคะ ตัวคุณเองขอแค่ยึดมั่นในสิ่งที่ทำว่า ว่ามันถูกต้องเนี่ย คุณจะลอย สามารถที่จะลอยตัวเหนือปัญหา เอาตัวรอดจากปัญหาได้ โดยที่บางทีเราไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรซะด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าเรามาถูกทางแล้วนะคะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเพื่อนพาเสียงานนะคะ นัดประเด็นนี้เลยเพื่อนพาเสียงานจะทำให้เราเดือดร้อนนะคะ นะความ เอ่อ เรื่องของการเงินนะคะ การเงินถือว่าสองหัวดีกว่าหัวเดียวนะคะ นะ ตัวคุณเองพลังในการหาเงินนะเยอะ ความอยากได้อยากมีนะคะ ต้องระวังเรื่องของความโลภด้วย บางทีก็นะทำงาน เอ่อ อย่างหนักเลยนะคะ แต่ว่ารายจ่ายมันอาจก็จะ ก็จะยังเยอะอยู่นะคะ แต่ถามว่ามีจ่ายไหม มีจ่ายอยู่แล้ว แล้วตัวคุณเองคุณมีคนที่คอย support คอยสนับสนุน คอยให้กำลังใจนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้การเงินเนี่ยผ่านได้ ผ่านได้นะคะ เอาตัวรอดได้ แล้วก็ถึงแม้รายจ่ายจะเยอะ แต่ว่าพลังในการหาเงินเราก็เยอะ คนคอยช่วยก็มีนะคะ ความรักค่ะ ความรักเนี่ยไม่เด่นเลยต้องระวังนะคะ สำหรับคนโสดวันพุธนะคะ ระวังความสัมพันธ์ที่ เอ่อ ที่มันไม่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม ไม่ถูกศีลธรรมนะคะ หรือว่าอาจจะ เอ่อ ระวังหลงเชื่อคนอื่นนะคะ มีคนมาจีบแต่ว่าเขามีแฟนแล้วมีคู่แล้วคนเจ้าชู้แล้วก็ไม่ได้จีบเราคนเดียวประมาณนี้ต้องระวังสถานการณ์แบบนี้นะคะ ยังไม่เจอคนจริงใจนะ เจอคนสร้างปัญหาให้เรามากกว่า คนมีแฟนมีคู่นะคะ ระวังการทำอะไรลับหลังกันไม่ว่าเรื่องเล็กน้อยมาก เรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็ตามแต่นะคะ การจับผิดนะ การทำอะไรที่มันผิดศีลธรรม ทำอะไรลับหลังกัน มันจะสร้างปัญหาได้นะคะ ปัญหาเกิดวันนี้โดนจับได้วันนี้ แล้วก็จะสร้างปัญหาในอนาคตด้วยเนาะ สุขภาพนะคะ ก็ ต้องระมัดระวังนะคะ การเจ็บป่วยนะคะ จากการใกล้ชิดกับคนอื่น คนอื่นป่วยแล้วเรา เราไม่ได้ระมัดระวัง ไม่ได้ป้องกันตัวเองก็ไปป่วยตามเขานะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะการปล่อยวางความผิดพลาดในอดีตเพื่อที่จะทำปัจจุบันให้ดีที่สุดมีความสุขกับปัจจุบันเพื่ออนาคตดีๆที่รอเราอยู่นะคะเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วไปแก้ไขอดีตไม่ได้นะคะต้องปล่อยวางนะคะมันยิ่งถ้าคุณปล่อยวางไม่ได้มันจะทำให้วันนี้ของเราเนี่ยขาดความสุขไปเยอะเลยนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ หกแปด สองศูนย์ สามแปด สี่แปด สองสาม หกสี่การงานคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะวันนี้ก็พยายามรักษาโอกาสที่อยู่ในมือเราหรือที่ผ่านเข้ามานะคะอย่าปล่อยโอกาสดีๆให้หลุดมือไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งโอกาสการงานที่จะส่งผลต่อเงินของคุณที่จะได้รับในอนาคตนะคะอย่าปล่อยให้หลุดมือไปจะหลุดมือไปเพราะอะไรหนึ่งประมาทนะคะไม่ระมัดระวังสองนะคะปัจจัยที่เราไม่มีแผนสำรองเตรียมรับมือกับสถานการณ์เฉพาะหน้านะคะคือบางทีบางทีโอกาสมันมาพร้อมกับปัญหาด้วยงั้นคุณต้องมีแผนสำรองนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ไว้รับมือนะคะแล้วก็อย่าประมาทเนาะ เรื่องของการเงินนะคะการเงินอาจจะมีการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของการหารายได้การเงินเรื่องงานที่ส่งผลกระทบกับรายได้นะคะสิ่งที่ทำอยู่แล้วได้เงินเท่านี้มีรายได้เท่านี้หรือเอ๊ะหรือว่าฉันจะต้องทำอีกแบบนึงนะคะนะเปลี่ยนแนวไปไหมหรือทำอะไรเพิ่มเติมเพื่อให้รายได้ที่มากขึ้นในอนาคตนะคะอาจจะต้องคิดต้องตัดสินใจก็ต้องต้องตั้งสติให้ดีนะคะแต่ว่าศักยภาพของคุณในการหาเงินนะมีอยู่แล้วนะคะไม่ต้องห่วงนะมีใช้จ่ายนะคะเรียกว่าเอ่อ ไม่ว่าอะไรที่ต้องใช้ก็ก็มีให้ใช้นะคะวันนี้สบายดีเนาะเออหมายหมายถึงว่าคล่องตัวดีนะสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะเรื่องการเงินคือคนเอาเปรียบคนหาผลประโยชน์จากเรานะคะถ้าเราประมาทมีแนวโน้มว่าอาจจะเสียผลประโยชน์มิจฉาชีพมาในรูปแบบต่างๆไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่นะคะต้องระวังด้วย ความรักค่ะคนโสดนะคะก็เป็นมิตรภาพแบบเพื่อนนะคะที่มีรอบตัวหรือว่าเอ่อถ้าจะมีแบบเกินเพื่อนก็จะเป็นเกินเพื่อนในลักษณะที่มาแล้วหายนะยังเป็นอะไรที่ยังเอาจริงเอาจังไม่ได้บางทีมีคุยคุยมีเริ่มทำความรู้จักกันแต่ว่ามันก็ยังเป็นคนแปลกหน้ายังเป็นอะไรที่ไปคาดหวังไม่ได้นะคะดังนั้นก็เออมีเพื่อนดีกว่านะคะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่พยายามมีกิจกรรมร่วมกันนะคะต้องดูว่าคุณให้ความสำคัญกับคนอื่นกับเพื่อนมากกว่าแฟนหรือเปล่านะคะต้องมีความพอดีนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะระวังปัญหานะคะบาดเจ็บหรืออุบัติเหตุจากการทำงานก็พอนะคะเพิ่มความระมัดระวังเนาะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะ ผู้ชายวันพฤหัสบดีนะคะ คุณอาจจะต้องพึ่งพานะคะนะผู้หญิงสักคนที่อยู่ใกล้ชิดนะคอยให้กำลังใจนะคะคอยให้กำลังใจคอยช่วยเหลือคอยสร้างความมั่นใจคอยช่วยคุณแก้ปัญหานะคะหรือไปติดต่อธุระติดต่อกับผู้หญิงน่าจะส่งผลดีมากกว่านะคะวันนี้ถือว่าเป็นดวงนารีอุปถัมภ์นะส่วนผู้หญิงวันพฤหัสบดีต้องมั่นอกมั่นใจในตัวเองนะคะคุณเป็นคนเก่งคุณมีความสามารถแต่บางทีวันนี้อาจจะอ่อนไหวมากไปนิดนึงทำให้ขาดความมั่นใจทำให้มีเรื่องที่คิดมากเกินความจำเป็นนะคะอาจจะต้องดึงเอาความมั่นใจตัวเองกลับมานะคะ คนเกิดวันศุกร์ หกเจ็ด สี่แปด เลขหนึ่งค่ะ หกสอง หกศูนย์ สามสี่ การงานคนเกิดวันศุกร์ค่ะวันนี้ก็ มีข้อจำกัดนะคะในเรื่องของการงานอาจจะไม่สะดวกไม่ได้มีอิสระในการที่จะทำตามแผนการที่วางเอาไว้นะคะด้วยข้อจำกัดเรื่องของความรู้เรื่องของข้อมูลเรื่องของกฎระเบียบนะคะรวมถึงคนที่จะมาช่วยเหลือคอยสนับสนุนอาจจะยังยังมาไม่ถึงหรือยังไม่มียังไม่มานะคะก็ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอดทนนะคะอดทนรอสถานการณ์รอให้เราพร้อมรอความพร้อมก่อนนะคะแล้วก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษคือคนไม่หวังดีคนทำอะไรลับหลังเราแทงข้างหลังเลื่อยขาเก้าอี้พวกนี้ต้องระวังนะคะ เรื่องของการเงินมีใช้จ่ายนะคะตามสมควรนะคะไม่ฟุ่มเฟือยนะคะแต่ว่าดูแลตัวเองได้ดูแลคนใกล้ชิดดูแลคนในครอบครัวดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ได้คนที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับเมืองจีนเกี่ยวเรื่องของการเดินทางเกี่ยวกับต่างประเทศเกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับผู้สูงอายุเหล่านี้นะคะจะสร้างรายได้ได้มากกว่าอาชีพอื่นๆนะคะตัวคุณเป็นดวงที่เขาเรียกว่าการเงินเนี่ยสองหัวดีกว่าหัวเดียวนะคะมีคนคอยช่วยคิดช่วยทำช่วยหานะคะช่วยให้คำปรึกษาพวกนี้จะดีกว่านะคะ ความรักค่ะความรักไม่เด่นนะคะคนโสดอาจจะมีคนเข้ามาบ้างมีคนมาคุยมีคนเข้ามาในชีวิตเราแต่ว่าเป็นคนที่บางทีเข้ามาแล้วไม่ได้ ไม่ได้ส่งผลดีกับเราไม่ได้ทำให้เรามีความสุขเข้ามาแล้วอาจจะเป็นภาระก็ได้นะคะอาจจะต้องปล่อยผ่านก่อนเรียกว่าเจอคนที่ยังไม่เหมาะสมกันไม่คู่ควรกันนะคะ ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่คนที่มีแฟนมีคู่ก็ต้องระวังเรื่องของการเอ่อการแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของความหึงหวงนะคะนะมันต้องคอยพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันแหละแต่ว่ามันก็ต้องมีความพอดีด้วยนะคะอิสระนะยังเป็นสิ่งจำเป็นที่จะช่วยทำให้ต่างฝ่ายต่างมีความสุขมากขึ้นไม่ใช่อะไรโอ้ต้องตัวติดกันต้องน้องวุ่นวายกันตลอดแบบนี้อาจจะไม่ได้ส่งผลดีกับความรู้สึกสักเท่าไหร่นะคะปัญหาต่างๆอาจจะแก้ไขได้ด้วยด้วยเงินหรือด้วยการ support กันเรื่องเงินนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ ระวังใช้สายตามากเกินไปนะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะ วันนี้อาจจะต้องกล้าคิดกล้าทำนะคะ กล้าที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ตัวคุณอาจจะขาดแรงกระตุ้น ขาดความทะเยอทะยานนะคะ นะ หรือว่าไม่ค่อยมั่นใจที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ พอเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งใหม่ เราก็จะรู้สึกแบบลังเลใจว่า เอ๊ะ ฉันจะทำดีไหม ฉันจะเริ่มต้นดีไหม โน่นนี่นั่นนะคะ ก็ต้องกล้าหน่อยนะคะ โอกาสประสบความสำเร็จ โอกาสสมหวังมีอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็ต้องเริ่มต้นก้าวแรกให้ได้ก่อนนะคะ คนเกิดวันเสาร์ แปดห้า เจ็ดสี่ สองห้า เจ็ดสาม สองเก้า สามสอง ค่ะ การงานคนเกิดวันเสาร์วันนี้ภาระค่อนข้างเยอะนะคะ พลังคุณอาจจะไม่ได้เยอะมากนะ แต่ว่า ภาระรับผิดชอบเยอะ ต้องมีการนะคะ แบ่งงานนะคะ แบ่งงานแบ่งให้คนอื่นมาแบ่งเบาภาระเราบ้าง อย่าไปรวบทุกสิ่งทุกอย่างไว้ที่ตัวเองคนเดียว หรือบางทีอาจจะใช้พลังให้น้อยหน่อย แต่ใช้ประสบการณ์นะคะ ให้มากขึ้นในการบริหารจัดการเรื่องของการงาน ประสบการณ์เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้คุณ เขาเรียกว่าทำงานได้เบาลง แต่ว่าประสิทธิภาพยังดีเหมือนเดิมนะคะ อย่าแบกทุกอย่างไว้คนเดียวนะ มันเหนื่อยเกินไปนะคะ นะ ต้องใช้ประสบการณ์ให้เกิดประโยชน์ในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินก็มีใช้จ่ายนะคะ ดูแลตัวเองได้ ดูแลคนใกล้ชิดได้ อาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับการดูแลคนใกล้ชิดมากหน่อยนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นความสบายใจของคุณ ประเด็นเรื่องเงินเงินทองทองกับคนใกล้ชิดอาจจะมีขัดแย้ง มีความเห็นแตกต่างกันบ้างนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้ขอความช่วยเหลือจากใครไม่ได้นะคะ คุณต้องมีแผนสำรองของตัวเอง แต่ว่าถามว่าขาดมือไหม ไม่ขาดมือนะคะ แต่ว่าเราอาจจะต้องเน้นเรื่องของการประนีประนอมลดปัญหากับคนใกล้ชิดหรือกับคนอื่นนะ เกี่ยวกับที่ประเด็นเรื่องของการเงินนะคะ ความรักไม่เด่นค่ะ คนโสดนะคะ เอ่อ ให้เวลากับเรื่องอื่นๆมากกว่านะคะ เรื่องอื่นในชีวิตนะคะ เช่นนะคะ บางทีนะ เรื่องงาน เรื่องหาเงิน เรื่องใช้เงิน เรื่องอะไรต่างๆ คุณมีแผนชีวิตของคุณ ซึ่งไม่ใช่แผนในเรื่องของความรักอะค่ะ นะ หรือบางทีรักใครชอบใครสนใจใครก็ยังเป็นอะไรที่ เอ่อ ยังคาดเดาไม่ได้ว่าอนาคตจะเป็นไปในทิศทางไหน ยังไม่ได้มีการลงมือจีบ หรือว่ามีการพัฒนาอย่างจริงจังนะคะความรักคนที่มีแฟนมีคู่ คนมีแฟนมีคู่วันนี้ถือว่าว่าไงว่าตามกันไม่มีปัญหานะคะ เรียกว่าเป็นคู่รักนักฝัน แต่เพียงแต่ว่าจะต้องทำงานน้อยลงหน่อย แล้วก็แบ่งเวลาใช้เวลาร่วมกันให้มากหน่อยเนาะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะ วันนี้ก็ ต้องกระตุ้นตัวเองหน่อยนะคะ การพัฒนาตัวเองนะ คุณสามารถที่จะเก่งได้มากกว่านี้ จัดการสถานการณ์ต่างๆได้ดีกว่านี้นะคะ ต้องพยายามดึงเอาความเขาเรียกว่าความเป็นนักผจญภัยนะคะนะกล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆ อยากทำอะไรใหม่ๆ อยากมีชีวิตที่ดีกว่าเดิมนะคะนะความกระตือรือร้นเหล่านี้ต้องดึงมันออกมา แล้วก็นะใช้ให้เกิดประโยชน์ในการพัฒนาตัวเองนะคะ ดวงประจำวันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ พรุ่งนี้หรือว่า พรุ่งนี้มันเป็น เป็นวันเสาร์ไม่แน่ใจว่าจะมีคลิปหรือเปล่านะคะ อ่ะ รอติดตามก็แล้วกันนะคะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ